ฟังด่ดนๆเลยครับคุณผู้ชมครับล่าสุดพิกัดแตกแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมไม่อยากจะพูดเลยเมื่อล่าสุดนั้นรายที่7มาอีกแล้วกับการโดนรอบวางทุนจากคเมเณนครับเหยียบกับระเบิดสําหรับทหารไทยเราซึ่งก็กลายเป็นคเมเณนชะตาขาดได้เลยเพราะก่อนหน้านี้ เราก็ยื่นคำขาดไปแล้วนะครับว่ามีความชอบธรรมถ้าเกิดมีรายที่7เนี่ยปืนใหญ่สามารถตอบโต้ได้ทันทีกับพิกัดที่คุณอยู่ยังมีอัปเดตอีกเรื่องหนึ่งครับบริเวณบร,ณบรณิช่องอานมานั้นฐานขเมนเองก็มีการตอบโต้ยั่วยุฐานใดเราอย่างต่อเนื่องและก็มาปิดท้ายกับเฉลยสึกของกัมบูชาครับกลายเป็นว่าความจริงปรากฏขอมากกว่าทำฟัน และไม่อยากกลับประเทศคัมเมนแล้วโดยเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับที่ต้องบอกเลยว่าไม่อยากมารายงานแบบนี้เลยเพราะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทหารไทยที่มีอาการบาดเจ็บน่าจะสาหัสได้เลยครับเนื่องจากมีอัปเดตออกมาจากทางกองทัพบ,บกเองครับบอกว่าด่วนที่สุดเลยนะเวลา9ก้นาฬิกาสานาทีฐานใดเราครับคนที่7เหยียบกับระเบิดในพื้นที่กองทับภาคที่2บริเวณห้วยตาเรียก่อนที่จะถึงทางขึ้นเขาพระวิหารครับ ในสังกัดร้อยรอ6 1 1ซึ่งปัจจุบันนั้นก็ได้ดาเนินการส่งตัวด้วยอากาศยานเข้าทำการรักษาณโรงพยาบาลสับสิทธิประสงค์เรียบร้อยแล้วนะครับหากมีรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยทางฝ่ายความมันคงไทยเราก็จะแจ้งให้ทราบต่อไปสําหรับห้วยตามมเรเองนะครับในพิกัดที่เราเหยียบกับระเบิดนั้นก็เป็นชื่อห้วยที่อยู่ฝั่งตะวันออกติดกับภูมะเขือเลยนะครับจุดนี้เนี่ยอยู่ระหว่างเขาพระวิหารและก็ภูมะเขือซึ่งกลายเป็นว่า เราโดนอีกแล้วนะครับเป็นเป้านึ่งก,กับข่มเอีกแล้วซึ่งข่มเขัดขวางการเก็บกู้ไม่พอนะครับฐานใดเราต้องมาเหยียบซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ก็เป็นสติภาพที่ไม่มีอยู่จริงและก็ไม่มีความจริงใจในการเก็บกู้ทุนระเบิดร่วมกันเลยอย่าลืมนะครับว่าแต่ละจุดแต่ละที่เนี่ยที่เราลาดตะเวนที่เราทําเกี่ยวกับถนนต่างๆเรามีการระมัดระวังเป็นอย่างดีครับแต่ก็ไม่ไวข่ามนเนี่ยมีการวางทุนลักรอบอย่างต่อเนื่อง แล้วประกอบกับเมื่อย้อนไปประมาณ1-2เดือนที่แล้วนะครับก็มีการพูดจากเสนาธิการทหารบกเองนะครับก็เป็นท่านพลเอกมนัฐจันดีที่บอกว่าถ้าเกิดเรามีขาที่7เนี่ยมันเป็นความชอบธรรมที่เราจะยิงกระสุนปืนใหญ่ไปพิกัดที่ขมรอยู่หน่วยที่ขมรอยู่และเราก็เคยมีการขอร้องให้ขมรเลิกด้วยนะครับว่าอย่าทาแบบนี้ถ้าเกิดอยากจะรบกันเนี่ยก็ประกาศมาตรงๆเลยซึ่งเราก็มีการฝากไว้แล้วก่อนหน้านี้แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆกับกรณี ราดิจิตของไทยเรานะครับมันเป็นเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าสันติภาพเนี่ยเกิดขึ้นยากมากกับเปอร์ดีของรัฐปัะดิศสงครับเพราะจะมีการประจันหน้ากันอยู่ตลอดแล้วเจอกันเนี่ยถ้าเกิดควมิ่นไม่วางมันก็ไม่เกิดแบบนี้นะครับย้ำอีกครั้งว่าหนังไดเรามีการระัตะเวนแบบระมัดระวังที่สุดแล้วนะครับไม่ได้ไปเดินเส้นทางมั่วซั่วนนะเราเดินในเส้นทางที่เราเคยเดินอยู่แล้วแล้วรอบนี้เนี่ยมันก็หมายความว่าคำมิน ตั้งใจเอามาวางตั้งใจเอามาที่จะละเมิดดินแดนของไทยเราแล้วบวกกับเป็นการยั่วยุเป็นการก,ก่อกวนด้วยซึ่งนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมเนี่ยมี่านในเราครับเหยียบทุ่นระเบิดของกัมพูชาเนี่ยที่มีการลักลอบนํามาวางนะบาดเจ็บหลายนายเลยครับแล้วก็มี่านหนึ่งหกนายที่สูญเสียอวัยวะแล้ววันนี้เนี่ยรวมเป็น7นาย กับการสูญเสียวัยวะเช่นเดียวกันซึ่งไล่มาตั้งแต่16กรกฎาคมเลยครับเราเหยียบกับระเบิดคอมเมนต์บริเวณช่องบกหลังจากนั้นวันที่23กรกฎาคมครับเราก็เหยียบกับระเบิดบริเวณช่องอันมะและก็วันที่28กรกฎาคมนั้นเราเหยียบกับระเบิดบริเวณปราสาทตาควายวันที่9สิงหาคมครับเราเหยียบกับระเบิดบริเวณรอยต่อโดนเอากิษณาและก็วันที่12สิงหาคมครับเราเหยียบกับระเบิด บริเวณปราสาทต,ตาเมืินทมวันที่27สิงหาคมครับเราก็เหยียบกับระเบิดบริเวณปราสาทต,ตาควายแล้วก็วันนี้ล่าสุดเลยครับเราก็เหยียบกับระเบิดบริเวณบริเวณช่องตามมเรียใกล้ก,ลกับปราสาทเขพาพระวิหารและก็ภูมะเขือย้ำอีกครั้งครับทั้งหมดที่ไล่เรียงมานั้นเราสูญเสียวัยวะทั้งสิ้นเลยแล้วแบบนี้จะต้องมีคนที่8คนที่9คนที่10คนที่11ต่อไปหรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้ ก็ต้องรอทางฝั่งไทยเราเนี่ยแหละครับจะมีความเคลื่อนไหวยังไงกันบ้างเพราะไม่ไหวจริงๆถ้าเกิดให้เราต้องมาระแวงแบบนี้อยู่กับขมรครับเหมือนเราเป็นเป้านิ่งอย่างเดียวนะขมรก็ทําแบบสบายใจพอไม่เหยียบก็ย้ายไปฝั่งที่อื่นคือมันมีเรื่องเราได้พูดกันมาเยอะมากนะครับว่าถ้าเกิดวางไว้สองสาวันเราไม่ไปเหยียบเราไม่เดินจุดนั้นเนี่ยเขเมรก็จะย้ายเปลี่ยนฝั่งวางท,างทันทีซึ่งหมายความว่าเขารู้พิกัดเขารู้จุดดีว่าตั้งใจจะจวางตรงไหนแล้วก็ถอนออกตรงไหนกันบ้างอ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ เราต้องรับมือกันครับกับฝั่งของเขมรและก็ต้องมีการตอบโต้ให้ได้สัดส่วนกันนะครับเพราะแบบนี้ทหารแนวหน้าเนี่ยก็น่าจะสุเฉกกำลังใจพอสมควรเลยซึ่งแค่นี้ก็ยังไม่พอครับบริเวณพื้นที่กองทัพที่2ยังมีอีกหนึ่งพื้นที่ที่ตึงเครียดค่อนข้างน่าเป็นห่วงก็คือพื้นที่ช่องอันมาหรือว่าอานแซะก็มีคลิปออกมาครับทหารในเราเนี่ยมีการเดินลละตะเวนผ่านมาตรงรั้วลวดหนาม ที่ถาเมเขมรนั้นยืนอยู่เลยตะโกนทักทายไปซึ่งเขมรครับมีการเยาะเย้ยบอกว่าพูดไทยไม่ได้แต่มันก็โต้อตอบเป็นภาษาไทยนะครับเราถามไปว่าพูดไทยได้ไหมเขมรก็ตอบมาว่าพูดไทยไม่ได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ก่อกวนยั่วยุจริงๆนะครับแล้วเขมรก็มีการถ่ายคลิปเอาไว้พร้อมกับไปโพสต์ว่าเจอหมาหลงทางมาเนี่ยเป็นสิ่งที่เขมโรโพสต์นะครับกับการทักทายใจเราเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเป็นการยั่วยุแหละเจอกันอีกสักตั้งเจอกันอีกสักดอกเนี่ย ก็ได้เห,เหมือนกันกับขมรเองก็เป็นในส่วนของประเด็นรับผร้ที่สองครับถามว่ายังมีความตึงเครียดอยู่ไหมก็คงยังมีนะครับก็คงไว้ใจไม่ได้แหละสำหรับขมรเองผมก็ย้ําไปหลายครั้งมากเป็นชาติที่ไว้ใจไม่ได้ครับจากการที่ติดตามข่าวมาไม่ว่าจะเป็นการเจรจาการพูดคุยอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราอยากไปไว้ใจขมรโดยเด็ดขาดก็ต้องรออัปเดตกับฝั่งไทยเราอีกรอบหนึ่งนะครับจะมีมาตรการตอบโต้อย่างไงกันบ้าง เอาละมาตามต่อกันอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องนี้ยังอยู่กับชเลยศึกของคัมเมนเองแต่ว่าเป็นความจริงปรากฏออกมามากกว่าเรื่องที่แล้วนะครับเพราะกลาหหงของไทยเราเนี่ยมีการออกมาเปิดเผยว่าคัมเมนนั้นมีการขอมากกว่าการทําฟันครับก็คือบอกว่าอยู่ไทยมีความสุขและไม่อยากกลับประเทศแล้วซึ่งกลาหหมยังมีการยืนยันนะครับว่าการปล่อยตัวชเฉลยศึกนั้นไม่ถูกสหรัฐกับมาเลเซียกดดัน แต่อย่างใดอันนี้เป็นสิ่งที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมครับมีการออกมาเปิดเผยถึงกระแสข่าวเตรียมส่งเฉลยศึกกัมบูชาเนี่ยกลับบ้านเกิดในวันที่12พฤศจิกายานนี้ซึ่งก็จะมีการประเมินจากคณะผู้สังเกตการอาเซียนแต่ว่ามีเหตุเกิดเหยียบกับระเบิดเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเราจะส่งกลับหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอติดตามกัน แต่ว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มันเป็นประเด็นล่าสุดเลยครับก็คือเขอมรนั้นมีการเรียกร้องขอําฟันก่อนจะส่งตัวกลับไปซึ่งนึกว่าแค่นี้นะครับแต่จริงๆเนี่ยมันมีมากกว่านั้นอีกครับเพราะบางรายก็ไม่อยากกลับเลยเพราะอยู่ไทยแล้วเนี่ยมีความสุขซึ่งก่อนหน้าน,นี้ก็เคยมีข่าวแวว่วเหมือนกันครับว่าเขมน,นบางรายไม่อยากจะกลับไทย ก็เป็นเรื่องจริงนะครับก็เป็นกองทัพเคยออกมาปฏิเสธแล้วว่าจริงๆขมรเนี่ยไม่ได้มีการพูดนะครับแต่ทางกลาหมเนี่ยก็บอกว่าขมรไม่อยากกลับไทยบางรายนะซึ่งก่อนส่งตัวกลับเราก็จะมีการสัมภาษณ์ด้วยว่าอยากอยู่ประเทศไทยไหมแล้วการที่เฉลิสึกขรมนนะครับบอกแบบนี้เนี่ยมันก็หมายความว่าเราดูแลเฉลิสึกเป็นอย่างดีอ้วนท้วมสมบูรณ์ตามกฎบัตรสาประชาชาติก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งหลักฐานยืนยันชั้นดีเลยครับที่ขมรน,นั้นจะเอามาเล่นเราไม่ได้กับเรื่องของเฉลิสึกเพราะ บางรายเนี่ยถึงกับอยากอยู่ไทยถึงกับไม่อยากกลับบ้านเลย ขนาดเป็นบ้านเกิดของเขานะครับยังไม่อยากกลับแล้วแต่ละคนที่เราจับมาไม่ใช่ชาวบ้านนะครับเป็นทหารของฮุนเซนเองแต่ทําไมถึงไม่อยากกลับขมินอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สงสัยเหมือนกันกลายเป็นว่ามีมากกว่าทาฟันจริงๆแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีการอนุมัติในทาฟันแต่อย่างใดนะครับถ้าเกิดอยากจะทาฟันเนี่ยคนละหมื่นนะเป็นจํานวน7คนที่อยากจะดามซึ่งก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับงบประมาณนี้เอาให้คนไทยดีกว่าครับดีกว่าเอาไปให้ของขมินก็ไปขอฮุนเซนก็แล้วกันถ้าเกิดกลับขมินไปไม่รู้ว่าจะได้ทาฟันหรือเปล่าหรือว่าจะติด สั่งเตกันแน่สําหรับเขมรกลับไปรอบนี้นะเพราะเหมือนดีใจเหลือเกินที่ถูกจับอยู่ในไทยมาปิดท้ายกันนี่อีกเรื่องหนึ่งครับมาพูดถึงเรื่องการเปิดด่านปิดด่านกันบ้างล่าสุดนั้นฝั่งตราดครับสั่งปิดด่านชายแดนกัมพูชาแบบห้ามเข้าออกทุกกรณีตั้งแต่วันที่9พฤศจิกาย,ยนเลยครับที่กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดสั่งปิดชายแดนทุกจุดทั้งขาเข้าและก็ขาออกบริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่ ซึ่งครั้งนี้ปิดตายทุกกรณีนะครับจะไม่เปิดทุกกรณีเลยเพราะว่าที่ผ่านมานั้นเรายังมีการผ่อนปรนให้คนไทยกลับเข้าพื้นที่และก็ชาวกัมพูชานั้นเดินทางออกไปได้แต่ต้องทําเรื่องผ่านแดนตามปกติแต่รอบนี้เราปิดตายเลยครับไม่มีการเปิดแต่อย่างใดอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตล่าสุดนะครับที่นามาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันแต่สิ่งที่ต้องจับตาม,มากที่สุดเลยครับก็คือเรื่องของมาตรการเด็ดขาดต่อไปสําหรับไทยเราหลังจากที่มีการเหยียบทุ่นระเบิดรายที่7 ยังมีอีกครั้งนะครับว่ารายที่7แล้วที่เราโดนแล้วการเหยียบแบบนี้เนี่ยมันสูญเสียไปทั้งชีวิตเลยนะครับมันเป็นปมในใจว่าเฮ้ยเราทําอะไรขมิดไม่ได้แล้วเรามาเหยียบแบบนี้เนี่ยเหมือนเสียไปฟรีๆซึ่งก็ไม่ได้อะไรกลับมาถ้าเกิดได้แผ่นดินกลับมาเนี่ยเ <c oughs> ชื่อว่าพี่น้องทหารก็คงไม่เสียใจ นะครับหลังจากนี้มารอชมรออัปเดตติดตามกันได้เลยเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดจหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบายบายไม่รู้ไม่รู้ก็ไม่ตองแสดงแสดงต,ตัวพูดไทยไม่ได้หรอไม่ได้นานก็พูดได้แล้วเนี่ยสร้ตเพีซาเพีซาเนี่ย ដោយគ្នាមិនដល់សុងគិនបើមិននិយាយទេខ្ញុំនិយាយបើមិននិយាយទេមិនអាចនិយាយទេបើฟังគាត់ក៏พูดไทยទេខ្ញុំจะได้เข้าใจឯង